เย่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 
ว่าไง ทามะคอดมังโคจิ Adventure ตอนส้ม
วันนี้อากาศดี มังโคจิและมาเกจิออกมาวิ่งเล่นกันเหมือนเดิม
ฮ่าฮ่าวันนี้ได้วิ่งเล่นกันเต็มที่หน่อย เมื่อวานฝนตกทั้งวัน เลยต้องวิ่งเล่นแต่ในร่มอ่ะ
มาเคจิเห็นมังโคจิแอบวิ่งกลางฝนแล้วไม่ยอมใส่เสื้อกันฝนด้วยนี่
ฮ่าฮ่าก็มันอดไม่ได้นี่ มังโคจิอยากวิ่งเยอะๆ
ฮ่าฮ่าใช่ เอ้ย
<laughs> นี่ไงนี่ไง มังโคจิจะไม่สบายอีกแล้วนะ แล้วเวลามังโคจิจะจามต้องปิดปากด้วยนะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ใช่ แบบนี้ใช่ไหมมาเคจิ
<laughs> ใช่แล้วใช่แล้ว
น้องๆ เวลาจามต้องปิดปากทุกครั้งด้วยนะ
รู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวเราไปหาอะไรอร่อยๆและมีประโยชน์กินกันดีกว่า
ได้เลยได้เลย แต่ว่าเราจะกินอะไรกันเหรอมาเคจิ
เดี๋ยวเราไปหาส้มกินกัน
ส้ม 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 คืออะไรใหญ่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 
มังโคจิสงสัยว่าอะไรคือส้ม หรือว่าที่ทามาคอตจะไม่มีส้มนะ
นี่ไงล่ะสวนส้ม มังโคจิเคยเห็นหรือเปล่า
ไม่เคยไม่เคย มังโคจิรู้จักแต่สีส้ม
น้องๆคนไหนรู้จักสีส้มกันบ้างนะ
นี่ไง สีส้ม สีส้ม สีส้ม
<laughs> ส้มก็คือผลไม้ลูกกลมๆ มีเปลือก มีเนื้อสีส้ม รสหวานๆเปรี้ยวๆ ส่วนชื่อของสีส้มก็มาจากสีของเนื้อส้มนี่ละมังโคจิ
จะกินแล้วนะมาเคจิ
ไม่ได้ไม่ได้ มังโคจิต้องปอกเปลือกแบบนี้ก่อนนะ แล้วข้างในก็จะมีเนื้อส้มอยู่แบบนี้ แต่ละชิ้นจะเรียกว่ากลีบส้มนะ
กลีบส้ม กลีบส้ม กลีบส้ม
<laughs> ส้ม หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า orange O R A N G E orange
ส้ม orange ส้ม orange ส้ม O R A N G E Orange
เหมือนมากเลย มังโคจิ
อร่อยมากเลยมาเคจิหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานเปรี้ยวเปรี้ยว
ใช่แล้ว นอกจากอร่อยแล้ว ส้มยังมีประโยชน์มากมายเลยนะ มีทั้งวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ โดยเฉพาะวิตามินซีที่จะช่วยให้หายหวัดได้เร็วขึ้นนะ
โอ้โห เยี่ยมไปเลย งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันเก็บส้มไปเยอะๆ จะได้เอากลับไปกินกัน มังโคจิจะได้หายหวัดเร็วๆ
ได้เลยได้เลย <laughs> ฮึบ
ฮึบ ฮึบ
ฮึบ
อุ๊ย ทำไมส้มมันตกลงมาตลอดเลยล่ะ
มังโคจิ ตะกร้าใส่ส้มอันนั้นเต็มแล้ว เดี๋ยวเราไปหาตะกร้าว่างๆอันอื่นมาใส่จะดีกว่านะ
อะไรคือเต็มๆว่างๆอ่ะ มาเคจิ
<laughs> เต็มก็คือไม่มีที่จะให้ใส่อะไรเข้าไปแล้ว ส่วนว่างก็คือยังไม่มีอะไรอยู่ข้างในเลยยังไงล่ะมังโคจิ
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
น้องๆ ลองช่วยบอกมังโคจิหน่อย ว่าตะกร้าอันไหนเต็ม อันไหนว่าง
อันนี้เต็ม เต็ม เต็ม อันนี้ว่าง ว่าง ว่าง <laughs> ฮ่าฮ่า
ใช่แล้วมังโคจิ
งั้นเดี๋ยวเรามาช่วยกันเก็บส้มใส่ตะกร้าอีกอันหนึ่งให้เต็มเลยนะ มาเคจิ
ได้เลยมังโคจิ
เก็บส้มให้เต็มอีกตะกร้าเลยนะ มังโคจิ